สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับพาพี่ๆกลับมาชมบรรยากาศบ้านในวันที่เราส่งมอบบ้านนะครับวันนี้เป็นบ้านบรรยากาศริมหนองน้ำนะครับริมบึงน้ำนะครับเป็นบ้านน็อคดาวน์ขนาดห้าสิบสองตารางเมตรนะครับเป็นบ้านสำหรับตากอากาศนะครับไว้พักผ่อนกินลมชมวิวในวันหยุดสบายๆหรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศในวัยเกษียณนะครับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ด้วยการครบครันทุกฟังก์ชันนะครับวันนี้ผมจะพามาชมภายในแล้วก็ภายนอกว่าจะมีรายละเอียดการออกแบบหรือว่า
Okay.
detail อย่างไรบ้างมีความพิเศษอย่างไรในที่แห่งนี้ผมจะพาไปชมนะครับบ้านหลังนี้นะครับเหมาะเป็นบ้านตากอากาศอย่างยิ่งเลยนะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นจะมีสไตล์กลิ่นอายของสไตล์นอร์ดิกนะครับเป็นมินิมอลแบบนอร์ดิกหน่อยๆสีสันภายนอกนะครับถูกเลือกใช้สีเทาเข้มสลับกับสีเทาอ่อนพอเราขึ้นบ้านมานะครับเราจะพบกับเฉลียงที่สามารถรับลมชมวิวนะครับชมบรรยากาศริมบึงนะครับในวันพักผ่อนหรือว่าใช้จิบกาแฟยามเช้านะครับสำหรับครอบครัวเล็กๆนะฮะอยู่กัน สองถึงสาม ท่านกำลังสบายๆนะครับเข้ามานะครับส่วนแรกเราพบกับห้องโถงนะครับที่สามารถตั้งเป็นโซฟาหรือว่าเป็นมุมพักผ่อนสำหรับติดตั้งทีวีเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆได้นะครับสำหรับครอบครัวขนาด compact กระทัดรัดพ่อแม่ลูก สองถึงสาม ท่านนะครับถัดมาจะเป็นส่วนของพื้นที่ทำครัวได้นะครับส่วนนี้ก็จะเว้นพื้นที่ไว้ให้สำหรับติดตั้งพวกอ่างล้างจานหรือว่าเป็นที่ทำกับข้าวสังเกตความพิเศษของห้องโถงหลังนี้นะครับถูกดันฝ้าเพดานยอดหลังคาอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับทำให้บ้านหลังนี้ในส่วนของการเข้ามาจะพบกับความโปร่งโล่งสบายนะครับสำหรับมุมพักผ่อนของครอบครัว พื้นภายในนะครับปูด้วยพื้นลามิเนตสีสักนะครับให้ความอบอุ่นละมุนนะครับสำหรับบ้านที่ใช้ตากอากาศพักผ่อนนะครับ สีภายในเน้นสีโทนขาวสลับกับเทาอ่อนนะครับ ให้ความรู้สึกสำหรับการพักผ่อนนะครับครับข้างในจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ โซนอาบน้ำนะครับคือโซนเปียกก็ออกถูกออกแบบให้มีฉากกั้นอาบน้ำในตัวนะครับ เป็นฉากกั้นอลูมิเนียมนะครับ พร้อมกระจกลายผ้านะครับ ให้การปกป้องน้ำที่จะกระเด็นไปส่วนโซนโซนแห้งนะครับ
Okay.
สุขภัณฑ์ภายในออกแบบให้ครบชุดพร้อมใช้สอยนะครับ มีชักโครกอ่างล้างหน้านะครับ เป็นชุดเคาน์เตอร์ซิงค์ที่เหมาะกับ ครอบครัวที่มีของเก็บมีของใช้นะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ
Okay.
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจบ้านน็อกดาวน์นะครับ บ้านน็อกดาวน์ของเรานะครับ จุดพิเศษคือสามารถออกแบบตามออเดอร์ได้ทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนรูปแบบไหนขนาดเท่าไหร่ เราสามารถออกแบบให้ตอบโจทย์กับการใช้งานรวมทั้งงบประมาณของพี่ๆทุกท่านได้ทุกมิตินะครับ พี่สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง inbox หน้าเพจ Facebook นะฮะหรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ วันนี้ผมช่างนุลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อกดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า สามสิบ ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อกดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ